ពាក្យស្នេហ៍ថ្ងៃមុនទៅណា
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ราชอาณาจักรกัมพูชา เย้ ประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร มีพรมแดนติดกับประเทศไทย ลาว และเวียดนาม ด้วยเป็นประเทศที่มีประชากรมากถึง สิบห้าล้านสองแสนคน ทำให้ประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่มีประชากรสูงสุดอันดับ หกสิบหก ของโลก โห มีประชากรมากขนาดนั้น เขาดูแลกันยังไงนะ มานี่สิ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้อมูลประชากรศาสตร์ของกัมพูชากัน ไปเลย ประชากรชาวกัมพูชามีประมาณ สิบห้าล้านสองแสนคน แบ่งเชื้อชาติเป็นชาวเขมร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม ห้าเปอร์เซ็นต์ จีน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆ เป็นประเทศที่น่าสนใจนะเนี่ย โครงสร้างประชากรชาวกัมพูชา กัมพูชามีประชากรวัยแรกเกิดและวัยแรงงานเกือบทั้งหมดของจำนวนประชากรในประเทศ ในขณะที่ผู้สูงอายุมีเพียง สามจุดสาม ของประชากรทั้งหมด ถือเป็นประเทศที่ยังไม่มีผู้สูงอายุมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่น แต่ก็ยังมีอัตราการพึ่งพิงสูง เนื่องจากว่ามีประชากรวัยเด็กมากนั่นเอง อัตราการเกิดของชาวกัมพูชาอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด คนต่อประชากร หนึ่งพัน คน ในขณะที่อัตราการตายของชาวกัมพูชานั้นอยู่ที่เพียง เจ็ดจุดเก้าเจ็ด คนต่อประชากร หนึ่งพัน คนเท่านั้นเอง อัตราการเจริญเติบโตของชาวกัมพูชาอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นอัตราการเจริญเติบโตที่ดีทีเดียว ในขณะที่อายุขัยของประชากรอยู่ที่ หกสิบสาม ปี โดยที่เพศชายมีอายุประมาณ หกสิบสี่ ปี ในขณะที่เพศหญิงมีอายุขัย หกสิบสอง ปี ประชากรชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท โห เป็นประเทศที่น่าสนใจทีเดียวจริงๆนะ เห็นไหมล่ะ กัมพูชาน่ะ เป็นประเทศที่มีลักษณะทางประชากรที่ดีอีกประเทศหนึ่งของโลกเลยนะ ถือเป็นคู่แข่งที่สำคัญของการพัฒนาประเทศไทยในการเข้าสู่อาเซียนเลยทีเดียวแหละ ประเทศไทยของเราถ้าไม่อยากแพ้ประเทศอื่น ก็ควรที่จะพัฒนาให้ก้าวหน้าไปมากกว่านี้ ทั้งนี้การได้พัฒนาประเทศไทยจะทำให้เราได้ก้าวเป็นหนึ่งในอาเซียนด้วย วันนี้เพื่อนๆก็ได้รับข้อมูลประชากรมามากพอแล้ว ขอตัวเก็บกระเป๋าไปเที่ยวกัมพูชาก่อนนะคะ แล้วพบกันที่กัมพูชานะคะ บ๊ายบาย